หกห้า นะครับของ พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นสนิมแล้วยินดีกับพี่ด้วยนะครับ พี่ได้เหล็กแท้มา <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูกัน ข้างในอืมอันนี้เป็นฝุ่นเลยนะฮะ
ไม่พอดีไอ้หน้าปลาเก้าท้วนด้วยยิน
อืมอ๋อนี่เข้าสวนนะครับ ปืนใช้งานพกติดตัว
ทำไมหลัง
นี่ฝุ่นทั้งนั้นเลย
โอ้
พม่าไหม นะครับ อันนี้เป็นฝุ่น นะครับ
<chuckles>
อืม ข้างใน ข้างในก็เป็นหยากไย่แล้วนะฮะ เราไม่บอกว่าของใคร นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่ฮะ
บางทีแบบภายนอกดูเหมือนจะสะอาดนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูใน ในช่องเข็ม นะครับ ต้องเลือกมาดู เพราะว่าพวกนี้ค่อนข้างที่จะทำงาน หนักแล้วก็ค่อนข้างที่จะสำคัญมาก นะครับ ถ้าอุปกรณ์ชิ้นส่วนภายใน ฝืดเนี่ย โอกาสปืนติดจะสูง ครับ เดี๋ยวมาดูใน เอฟ ซี ยู
ไม่ลงนะพี่
อือหือ
อืม
นะครับ เราก็อือหือต่อหน้าพี่เขาเลย
ชัดเจนเลย
<laughs>
อันนี้สลักไม่ลงนะพี่
มันเข้าช่องทางไหนนะไอ้ฝุ่นพวกนี้นะ
นี่กุ้งดู หนึ่งในช่องนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เช็คเกอร์ ในตัวอักษร แล้วก็ คันใบเซฟ
ครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวแป๊กใช่ไหม
ผมไม่ต้องกลัวแป๊กถ้าแป๊กมันหลุดปุ๊บเราก็
จัดการได้เลย
ตัวไหนหลุดแล้วใส่ไม่ได้เราก็
<chuckles>
ทิ้งไว้ พอพี่เขามาดูโอ้ใส่ครบหมดเลย ได้ยินแบบนี้ก็สบายใจ
นี่ขั้นตอนถอดรางก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับปืนซิกสามหกห้า
ครับ สามหกห้า
ไม่ยากนะคะ สามารถถอดออกมา ดูแลบำรุงรักษาปืน
ไม่ยากนะแต่
ของเจ้าของได้
ไม่ยากนะแต่ว่าไม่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 เคยถอด
อ่ะทีนี้ขอขอขอเบอร์พี่เขาไว้ก่อน
<chuckles>
เออ
ขอเบอร์พี่เขาอีกที